สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องเกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอชื่อภาษาอังกฤษว่า Phases of the Moon นะครับ เรื่องนี้เป็นนวนิยายที่ขายดีและตัวภาพยนตร์เองก็ขายดีด้วยทำรายได้ที่ญี่ปุ่นไปแล้วกว่า7ล้าน7ล้าน <laughs> ไม่ใช่ล้าน7ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อยู่ในประเภทโรแมนติกโอ้ยเป็นอะไรเนี่ยรอเรือมาเต็มเลย <laughs> อยู่ในประเภทดราม่าโรแมนติกครับ ความยาวของหนังยาวถึง 2 ชั่วโมง 8 นาทีดูกันเต็มอิ่มเรื่องราวซับซ้อนสับสนเยอะแยะมากมายยืดเยื้อ แต่เนื่องจากความเป็นนวนิยายมาก่อนตัวนิยายจริงๆอาจจะหนานะครับ พี่โอนั่งดูเรื่องนี้อย่างเพลิดเพลินเจริญใจตลอดเรื่องและอีกอย่างหนึ่งแนวคิดของเรื่องนี้มันมีหลายอย่างที่ตรงกับความเห็นของพี่โอด้วย คลิปนี้ต้องขอบอกล่วงหน้าว่าพี่โอคงจะต้องสปอยเพราะว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ฉายทั่วไป สัปดาห์นี้มีหนังเข้า 7 เรื่องครับเรื่องมีกลุ่มที่หนังฉายทุกสาขาไปแล้ว และทีเนี้ย ในช่วงสุดท้ายของสัปดาห์ก็จะเหลือหนังกลุ่มที่ฉายน้อยรอบน้อยโรง และเรื่องนี้ก็น่าเสียดาย สหมงคลฟิล์มเนี่ยเวลาเอาหนังญี่ปุ่นที่มีคุณค่าทางด้านการเรียกน้ำตาออกมาฉายทำไมถึงได้ฉายน้อยโรงนักก็ไม่รู้นะครับ เรื่องนี้ต้องดันด้นไปไกล และก็พี่โอว่าตัวพี่โอเองนะไม่ผิดหวัง แต่ใครจะผิดหวังมากน้อยหรือเปล่าพี่โอก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าคะแนนใน IMDb ได้น้อยมากเลย แต่ว่าเราดูที่ตัวจำนวนคนมาลงคะแนนก็ไม่ได้เยอะนะครับ คนลงคะแนนเพียงแค่ 20 คน แต่ว่า 20 คนนี้ให้เฉลี่ยเพียงแค่ 5.6 เต็ม 10 เขาไม่พอใจหนังตรงไหนกันหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่เชื่อในสิ่งที่หนังนำเสนอ อันนี้พี่โอก็ต้องบอกก่อนว่า การที่เราจะดูหนังให้สนุกเนี่ย เราต้องเชื่อว่าเราอยู่ในโลกของหนังเรื่องนั้นก่อน อย่างเช่นเราดูหนังผี เราดูหนังมนุษย์ต่างดาว เราดูหนังซอมบี้ ดูหนังการ์ตูน ดูหนังในโลกที่สัตว์พูดได้ เราต้องเชื่อว่าเราอยู่ในโลกนั้นแล้วเราก็จะดูหนังได้สนุก แต่ถ้ามีสิ่งที่เราไม่เชื่อ แล้วเรายังเข้าไปดูฝืนดูแล้วเราก็ใจเราก็แอนตี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะดูไม่สนุกไม่สนุกตั้งแต่แรกและไม่สนุกไปจนจบนะครับ เรื่องนี้เราต้องเชื่อก่อนว่า โลกนี้มีความเชื่อเรื่องคนที่ระลึกชาติได้กลับชาติมาเกิด พี่โอคิดว่าตอนแรกพี่โอคิดว่าชื่อหนังภาษาไทยเขาสปอยนะ เกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ แต่ว่าจริงๆแล้วในตัวอย่างมันก็สปอยมาหมดแล้ว ในตัวอย่างเราเห็นว่า คุณ พี่โย <laughs> ชื่อนักแสดงชื่อโย ชื่อ ตัวละครชื่อโอสไนนะครับ อันนี้โอสไนนี่โอนิธิเทพ โอสไนพี่คนนี้ เขาเป็นดาราดังพอสมควรถึงหน้าตาเขาจะดูไม่ใช่วัยรุ่นไอดอลอะไรเท่าไหร่นะครับ พี่โอไม่ได้บูลลี่นะ พี่โอเขาดูที่ความเก่ง เขาเป็นคนที่หล่อภายใน คนญี่ปุ่นเนี่ยพี่โอชอบมากเรื่องนี้ผู้ชายทั่วไปเป็นสุภาพบุรุษมากแต่ก็มีสุภาพบุรุษไม่สุภาพอยู่หนึ่งคนที่น่ารังเกียจพี่โอแทบจะไม่เคยเจอในหนังเรื่องอื่นๆนะครับปกติแล้วหนังญี่ปุ่นเราจะเจอแต่ ผู้ชายสุภาพให้เกียรติผู้หญิง แต่เรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังเกาหลีนะที่จะอาจจะผู้ชายรุนแรงกับผู้หญิงแต่เรื่องนี้มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับพี่โยนี่มาก เอาพูดถึงพี่โยก่อนพี่โยนี่ชื่อนักแสดงชื่อโยนะครับโยโออิซุมิ แสดงเป็นคุณโอซาไนเนี่ย บ้านอยู่ที่ อาโอโมริ ตอนในเรื่องนี้เราจะมีบ้านนอกนะครับบ้านนอกต่างจังหวัดอาโอโมริที่อยู่ของพระเอกนางเอกและตัวละครใหญ่ๆทุกตัวแล้วก็โตเกียวจะไปพบรักที่โตเกียวคุณพี่โย หรือโอซาไนนี่ มีภรรยาและลูกที่มีชีวิตอบอุ่นมากอยู่ดีๆวันดีคืนดีหลังจากลูกอายุครบ18ปีทั้งภรรยาและลูกก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แล้วอยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่ามาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเขาเคยคบเคยรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นผู้หญิงที่แต่งงานมีสามีแล้ว พี่โอบอกไปแล้วนะว่าจะสปอย และผู้หญิงคนนั้นก็ได้เสียชีวิตไป แล้วอยู่ดีๆก็มีเด็กคนหนึ่ง ซึ่งย้อนกลับไปในยุค 80 90 คือเด็กคนนี้เด็กลูกสาวที่ตายไปของคุณโอซาไนเนี่ย มาบอกว่าอยากมาเจอเขา เคยรักเขากันมาก่อนในชาติก่อนและชื่อของเธอก็ชื่อรูริเหมือนกันด้วยชื่อรูรินี่ได้มาจากการที่ดวงวิญญาณของเธอมาเข้าฝันกับแม่ของแต่ละชาติเพื่อที่จะขอร้องให้ตัวเองใช้ชื่อยูรินักแสดง ที่แสดงเป็นรูรินะครับชื่อคาซุมิอาริมุระ พี่โอค้นดูแล้วว่าเคยดูเรื่องอะไรบ้างไม่เคยนะครับแต่ว่าคุ้นมากเลยนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งแสดงเป็นแม่ที่เสียชีวิตพร้อมกันในชาตินี้ของโอซาไนเนี่ยชื่อโกชิบาโซกิ ครับแสดงเป็นแม่ชื่อ โคซุเอะ พี่โอเพ่งมองสคริปต์ด้านหลังไม่ใช่สคริปต์หรอกก็เป็นจอเป็นข้อมูลใน IMDb นี่แหละครับ ส่วนผู้ชายคนนี้ที่มาหาชื่อว่าเรน เมกุโระซึ่งเป็นศิลปิน ระดับไอดอลของญี่ปุ่นเลยชื่อ Snowman นะครับ สาเหตุก็คือ เนาะผู้หญิงในชาติที่แล้วเนี่ยย้อนไปชาติที่แล้ว ผู้หญิงคนนี้รูริคนเก่าคนชาติที่แล้วเนี่ยมีสามีซึ่งโหดร้ายนี่คือตัวละครที่พี่โอว่าเลว ผิดสัญชาติคนญี่ปุ่นมากเป็นคนรวยที่อยากได้เมียมา สืบเผ่าพันธุ์อะไรประมาณนี้แล้วมีให้ไม่ได้ก็ ทำร้ายตบตี โหดนะครับจนเธอก็ต้องไปมีชู้รักซึ่งเป็น snowman ที่อยู่ร้านขายแผ่นเสียงนึกถึงสมัยก่อนเลยสมัยก่อนพี่โอก็ทำร้านขายแผ่นเสียงนะ แล้วในชาตินั้นก็เกิดอุบัติเหตุตายมาชาตินี้ก็เกิดอุบัติเหตุตายอีกแล้วเธอก็พยายามตามหารักเก่า เรื่องนี้สรุปว่า เอา spoil แค่นี้พอไหม spoil แค่นี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตายอีกทีแล้วเดี๋ยวของชาติปัจจุบันก็ไปดูในเรื่องเอาเองแล้วกันพี่โอเหลือให้หน่อยนึงว่าสุดท้ายแล้วชาติปัจจุบันจะว่ายังไงตอนนี้อันนี้พี่โอว่าด้วยเรื่องชาติที่แล้วชาติแรกที่มีสามีไม่ดีชาติที่สองที่มีพ่อแม่ที่อบอุ่นหนังให้เหตุผลของการกลับชาติมาเกิดว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิด นะครับเป็นความเชื่อของฮินดูนะไม่ใช่ความเชื่อของพุทธจริงพี่โอฟังพระมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับท่านว่าอย่างนั้น แต่ว่าความเชื่อนี้มีมากในเอเชียเอเชียอาจจะเชื่อดูเรื่องนี้แล้วอาจจะเคลิบเคลิ้มตามแต่สำหรับพี่โอเนี่ยสิ่งขัดแย้งในเรื่องนี้ก็คือความเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดไม่พอถ้าเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดจะต้องเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมด้วย แล้วเลือกที่จะมาเกิดได้ด้วยนะ คือตามความคิดของพี่โอมันคนเราเลือกเกิดไม่ได้มันอยู่ที่เวรที่กรรมนะครับนี่พอตายไปแล้วมาเลือกพ่อเลือกแม่ได้แต่ว่าหนังเขาสมมุติว่าอย่างนั้นเราต้องเชื่อตามนั้นไม่งั้นเราไม่สนุกนะครับ แต่พี่โอก็เกือบไม่สนุกไปแล้วล่ะที่ว่าเอ้าไม่มีเวรกรรมติดตัวกันมาเหรอไอ้คนชั่วมันก็ยังสามารถทำชั่วได้ในชาตินี้ซึ่งจริงๆมันยังไม่ตายนะครับ มันยังทำชั่วต่อเนื่องได้โดยที่ไม่ได้รับผลกรรมอะไรเลยเหรอผลกรรมก็มีแค่ธุรกิจเจ๊งแล้วก็ยังมาทำชั่วกับผู้หญิงต่อในชาตินี้ได้อีก ส่วนผู้หญิงเกิดแล้วตายก็ยังมาเกิดแล้วตายอีก อะไร มันซ้ำลูปเดิมมากไปคือเธอไม่สามารถหลุดจากวงจรเวรกรรมนี้ได้เลยเหรอดูแล้วก็น่าสงสารคิดแล้วก็เศร้ากับชีวิตแบบนี้มากๆนะครับก็เห็นใจตัวละครทุกตัวที่จะต้อง เกิดตายแล้วก็มารับรู้ความทรงจำในอดีตมารู้ว่าใครเป็นใครในอดีตและปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมในอนาคตเจอแล้วจะเป็นยังไง มันทำให้คนยึดติดไม่ปล่อยวาง พี่โอดูแล้ว ส่วนหนึ่งพี่โอก็เศร้าแต่พอดูไปดูไปแล้วก็ปลงแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้ชีวิตที่จะต้องรู้จะต้องจำในสิ่งที่ระลึกขึ้นมาได้นี่มันไม่น่าจะมีความสุขเลยอดีตที่ผ่านแล้วก็น่าจะปล่อยให้มันผ่านไปเราน่าจะอยู่กับปัจจุบันนะครับอันนี้พี่โอเริ่มจะไปทางธรรมะธรรมโมแล้ว ก็ความเชื่อในเรื่องนี้คือ คนที่ระลึกชาติได้คือคนที่มีความทรงจำอย่างแรงกล้าตายโดยที่มียังเป็นห่วงมีความผูกพันยังมีภาระที่ทำไม่สำเร็จพอ เกิดมาชาติใหม่จะยังจำเรื่องเก่าได้เพราะว่าความทรงจำมันเข้มข้นแต่คนที่อยู่สบายๆไปวันๆเนี้ย ก็ จะไม่จำคนที่มีชีวิตอยู่กับปัจจุบันจะไม่มีอะไรฝังใจตายแล้วก็ตายไปถ้าได้เกิดใหม่ก็เกิดมาใหม่เป็นตัวคนใหม่นะครับอย่างพี่โอเป็นต้นคิดว่าถ้าตายแล้วเกิดใหม่ก็อาจจะลืมหมดเพราะว่าเราอยู่กับปัจจุบันแต่ไม่แน่หรอกอันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดไม่ได้บอกไม่ได้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าโลกหน้าชีวิตหน้ามีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็พูดตามที่เขาสมมุติตามที่เขาเขียนกันมา เรื่องนี้มีผู้ชมคุณผู้ฟังแนะนำว่า ชอบมากเลยที่มีเพลงของจอห์นเลนนอนที่จริงพี่โอเสียดายเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่จอห์นเลนนอนถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย มาเป็นจุดโฆษณามีเพลง Woman เพราะมากพี่โอชอบจอห์นเลนนอนอยู่แล้วนะครับตัวพี่โอคือจอห์นนอนเล่น เพราะมากมี2เพลงในเรื่องนี้มี Remember Love ด้วยที่แต่งให้โยโกโอโนะโยโกโอโนะเป็นคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็เลยชอบจอห์นเลนนอนมาก จอห์นเลนนอนเสียชีวิตตรงกับวันที่สามีภรรยาคู่นี้แต่งงานก่อนที่จะเกิดรูริในชาติที่2รูริรูริรูพี่โอลืมไปแล้วแล้วชื่อตำบลชื่ออำเภอชื่อจังหวัดพี่โอก็ลืมเหมือนกันนะครับอาโอโมริหรืออะไรนี่แหละ ดูวิวญี่ปุ่นสวยๆด้วยมีเรื่องราวที่ซับซ้อนสนุกสนานด้วยมีการค่อยๆเปิดเผยข้อมูลที่มันทำให้เราปะติดปะต่อด้วยแต่ความเชื่อของเรื่องนี้มันชัดเจนไปหน่อยว่าคนเชื่อเรื่องนี้กันค่อนข้างง่ายยกเว้นตัวพระเอกนะครับแม้แต่ตัวผู้ร้ายก็เชื่อง่าย ก็สรุปว่าพี่โอชอบเรื่องนี้แต่พี่โอไม่ชอบไอเดียของการที่ จะบอกแล้วว่าเราอยู่ในโลกสมมุติพี่โอก็ยังทำใจไม่ได้นะพี่โอคิดว่า แค่กลับชาติมาเกิดหรือเลิกชาติได้มันไม่พอมันต้องมีเวรกรรมติดมาด้วยนี่เวรกรรมอะไรที่ทำให้ผู้หญิงต้องตายซ้ำซาก แล้วคนร้ายไม่ได้รับผลอะไรเลยอ่ะ ดูแล้วมันน่าสงสารมันเศร้าเกินไปครับจงใจทำให้เศร้าเกินไป แต่เพลงเพราะและนักแสดงดี พี่โอก็เลยให้เรื่องนี้ปานกลางครับ7เต็ม10สูงกว่าค่าเฉลี่ย 5.6 นะครับทำไมถึงเฉลี่ยน้อยนักก็ไม่รู้ก็คงด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้แหละแต่ว่าเขาอาจจะ หวังมากกว่านี้แต่เรื่องนี้พี่โอไม่ได้หวังเลยก็เลยเพราะพี่โอเห็นคะแนน 5.6 นี้ก่อนจึงไม่ได้หวังกับเรื่องนี้ก็เลยให้เรื่องนี้ได้สูงเพราะว่าได้เกินกว่าที่คาดหวังแถมเพลงเพราะด้วยและนักแสดงแสดงดีด้วยและเรื่องยาวมากด้วยคือถ้าจัดเป็นซีรีส์ก็คงเป็นซีรีส์ที่หลาย episode ได้เลยนะครับ ก็สรุปว่าเป็นหนังที่ดูเพลิน ดูแล้ว พอใจเรื่องหนึ่งมีความสุขในการดูถึงแม้ว่ามันจะเศร้ามากแล้วก็ไม่ใช่หนังในอุดมคติหรือความทรงจำเท่าไหร่ ก็ถึง ให้ได้ครึ่งๆกลางๆอย่างนี้นะครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้ามีคำพูดจาไม่ดีดูหมิ่นเหยียดหยามเกลียดชังด้วยเช่นกันนะครับก็ช่างมัน <laughs> ผ่านปล่อยมันผ่านไปพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ